มาพ่อช่วยใกล้เปิดเทอมแล้วหนูตะวันต้องกลับบ้านเพชรบุรีที่นี่ต้องเหงามากแน่ๆเลยอ่ะ
ขอบคุณมากๆนะคะที่ปิดเทอมนี้ให้หนูมาอยู่ด้วยสนุกมากๆเลยค่ะ นายก็เหมือนกันขอบคุณนะ
อืม อืม
นั่งรถไปส่งปูกับตะวันที่เพชรบุรีไหมเมฆเย็นๆพ่อเขาก็กลับแล้ว
ไปได้เหรอครับ
ก็ขึ้นอยู่กับว่าอยากไปหรือเปล่า
ทำเตะ
เฮ้ยไปเถอะนะลีลาอยู่ได้
เดี๋ยวเลี้ยวซ้ายเข้าแยกนี้แค่ครึ่งชั่วโมงก็ถึงบ้านแล้วล่ะ
จะถึงแล้วเหรอครับ
ใช่ลูก
ลูกมันจะรีบใช่ไหมพ่ออยากพาเด็กๆไปเที่ยวที่หนึ่งก่อน ดีไหมเด็กๆ
ดีค่ะ
อุทยานราชภัฏอำเภอหัวหิน
โอ้โห สวย
จัง
เมฆดูสิ ที่นี่มีอนุสาวรีย์ในหลวงหลายพระองค์เลย
ที่นี่เขาสร้างขึ้นเพื่อระลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระมหากษัตริย์ที่ช่วยดูแลทุกสุขคนไทยในทุกๆด้านของชีวิตละ
ทุกพระองค์เป็นมหาราชหมดเลยนี่ครับ
ใช่แล้วลูก นั่นคือพ่อขุนรามคำแหงมหาราชผู้ทรงประดิษฐ์อักษรไทย
นึกถึงตอนที่เราย้อนเวลาด้วยกันเลยนะ
พ่อขุนรามคำแหงมหาราชเป็นพระมหากษัตริย์ผู้ทรงพัฒนาบ้านเมืองทรงสร้างอ่างเก็บน้ำที่เรียกกันว่าทำนบพระร่วงซึ่งเป็นระบบชลประทานที่ทันสมัยและยังทรงประดิษฐ์ตัวอักษรไทยทำให้คนไทยมีตัวหนังสือที่เป็นภาษาของตัวเองใช้มาจนทุกวันนี้
อืม
และถัดมาคือพระบรมรูปของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช
ตอนที่ย้อนเวลาไปเจอพระองค์ นายจำได้ไหม
สมเด็จพระนเรศวรมหาราชทรงเป็นพระมหากษัตริย์นักรบที่เก่งกาจกล้าหาญ ความเด็ดเดี่ยวของพระองค์ทำให้อยุธยากลับมามีเอกราชอีกครั้งและด้วยพระบารมีทำให้ไม่มีข้าศึกลุกรานไปอีกนับร้อยปีเลยล่ะ
อืม
แล้วก็สมเด็จพระนารายณ์มหาราช ท่านทรงใช้การทูต และการเจริญสัมพันธไมตรีผูกมิตรกับต่างชาติทำให้อยุธยาได้รับการยอมรับจากอารยประเทศและอยู่รอดปลอดภัยมีคนต่างชาติมาค้าขายมารับราชการ และได้รับวิทยาการความรู้ที่ทันสมัยมาพัฒนาประเทศ ถัดมาก็คือสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชหลังจากอยุธยาล่มสลายสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชทรงรวบรวมผู้คนที่กระจัดกระจายเป็นชุมนุมต่างๆให้รวมเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันด้วยความเด็ดขาดแน่วแน่ และทรงสถาปนากรุงธนบุรีขึ้นเป็นศูนย์กลางแทนที่กรุงศรีอยุธยาที่ล่มสลายไป และพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชหรือในหลวงรัชกาลที่ 1ทรงสถาปนาราชธานีใหม่ฟื้นฟูสภาพจิตใจของไพร่ฟ้าประชาชนในด้านต่างๆโดยเฉพาะระบบการเมืองการปกครองและทรงฟื้นฟูพระพุทธศาสนาให้กลับมารุ่งเรือง นับเป็นการวางเสาหลักให้กับกรุงรัตนโกสินทร์ซึ่งเป็นรากฐานของประเทศไทยในปัจจุบัน และพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระสยามเทวมหามกุฏวิทยมหาราช หรือในหลวงรัชกาลที่ 4 เป็นพระมหากษัตริย์ที่ทันสมัยสามารถอ่านและเขียนภาษาอังกฤษได้และมีชั้นเชิงทางการทูตอย่างเอกอุ โปรดให้ลงนามในสนธิสัญญาบาวริงเพื่อรักษาเอกราชจนสามารถนำสยามพ้นภัยตะวันตกได้อย่างแยบยล และพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระปิยมหาราชผู้ทรงปฏิรูปการปกครองประเทศใหม่ ทรงสร้างสาธารณูปโภคต่างๆทั้งรถรางรถไฟประปาไฟฟ้าไปรษณีย์โทรเลขโทรศัพท์รวมถึงการเลิกทาสที่ทำให้ชาวสยามได้เป็นไทย ยังไม่มีการเสียเลือดเสียเนื้อที่จริงแล้วยังมีมหาราชอีกพระองค์ที่พวกเรารู้จักกันดี
ในหลวงรัชกาลที่ 9 ใช่ไหมคะ
ใช่แล้วละพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรท่านผู้ทรงเป็นพระมหากษัตริย์นักพัฒนาที่เดินทางไปช่วยเหลือประชาชนทั่วประเทศแม้จะเป็นถิ่นทุรกันดาร ทรงสร้างสิ่งประดิษฐ์เพื่อแก้ปัญหาให้ประชาชน ทั้งยังพระราชทานแนวคิดมากมายทั้งเกษตรทฤษฎีใหม่ทั้งปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงและมีโครงการพระราชดำริเพื่อแก้ปัญหาให้ประชาชนมากกว่า 4,000 โครงการ
เมืองไทยนี่ช่างโชคดีจริงๆเลยนะครับ
และไม่ใช่แค่มหาราชที่เห็นแค่นี้นะ ลูกต้องไม่ลืมว่ากว่า700 ปีที่ผ่านมา พระมหากษัตริย์ไทยตั้งแต่สมัยสุโขทัยจนถึงรัตนโกสินทร์ ทรงปกป้องและพัฒนาแผ่นดินไทยมาโดยตลอด สืบเนื่องมาถึงรัชกาลปัจจุบัน ก็ยังทรงสืบสานรักษาและต่อยอดพระราชปณิธานของทุกพระองค์ ทั้งหมดนี้ก็เพื่อความร่มเย็นเป็นสุขของคนไทยทุกคน
เมืองไทยนี้ช่างโชคดี เพราะกว่า 700 ปีที่ผ่านมา พระมหากษัตริย์ของไทย ทรงปกป้องและพัฒนาแผ่นดินไทย เพื่อความร่มเย็นเป็นสุขของคนไทยทุกคนมาจนถึงปัจจุบัน
โอ้โห นี่จดบันทึกไว้ทุกครั้งเลยเหรอเนี่ย
ก็เรื่องปกติอะ
เป็นยังไงบ้าง ได้ย้อนไปดูด้วยตาตัวเอง สนุกไหม
สนุกมากเลยครับ เฮ้ย ปู่รู้ด้วยเหรอครับเนี่ย
ลืมไปหรือว่าปากกาขนนกเนี่ยมันของปู่นะ
เอ้ย
มา อืม